สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมเอาเก๋าโชว์ของมาให้ได้ดูกันนะครับ คลิปนี้เป็นของคุณเก่งนะ คุณเก่งรีเทนเนอร์นะครับ ก็มาชมกันนะคนเดิมครับผม วันนี้มาในรถ STB-1 นะครับอยู่ใน map ซากเมืองเกิดทางฝั่งใต้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเล่นตรงกลางครับ ขึ้นมาตรงกลางนี่เห็น เก้าศูนย์เจ็ด snap เข้าไปก็ยังเด้งอยู่นะครับ แล้วก็เข้าประจำจุดครับ ได้ที่แล้วฮะ มีจอนด้วยนะครับ สองคันนะครับใน map นี้ แล้วก็เป็นห้อง tier สิบ กับ tier เก้านะครับ ออกมาทางซ้ายครับ เห็นชาฟูตัวซัดเข้าไป สามร้อยห้าสิบหก นะฮะ คันนี้นี่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันค่อนข้างที่จะ โอ พี นะ คล่องตัวมากนะครับ โหลดเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เห็นชาฟูตัวอีกคันนึงครับ ซัดเข้าไปหัวแท็กครับ ได้มาอีก สามร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ แลกครับนัดนี้ครับ แลกไปครับ จริงๆไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าจะตั้งใจแลกสักเท่าไหร่นะ อ่ะ อันนี้เผลอๆแม่ไม่โดนนะ นัดเมื่อกี้ไม่โดน ไม่รู้ ไม่ ไม่รู้ไปโดนอะไรเหมือนกันนะครับ มาถึงนี่วิ่งเข้าบวกเลยนะ วิ่งเข้าใส่เลยครับ ออกทางขวาสุดครับ ขึ้นมาตรงนี้ครับ เพราะว่าชาฟูตัวเมื่อกี้นี่เรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็เก็บชาฟูตัวคันนี้ครับ เรียบร้อยครับ สแนปนิ่มๆไปครับ ได้มาหนึ่งคิวครับ ตรงนี้ ห้าสี่ อี หนึ่ง ครับ โดนเข้าไป สามร้อยสิบห้า ครับ ถอยแล้วฮะ เริ่มถอยแล้วฮะ ห้าสี่ อี หนึ่ง ไม่แน่ใจว่ายังมีใครอีกหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้ครับ เห็นเห็นครับ ห้าสี่ อี หนึ่ง อีกทีนึงครับ สามร้อยแปดสิบสาม ครับ และเรียบร้อยครับ เพื่อนเก็บไปครับ อ้าวยังเหลือตรงนี้อีกคันหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ ลีโอพาร์ดครับ ลีโอพาร์ดหนึ่งครับ โดนเข้าไป สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ เกือบเกือบสี่ร้อยครับ แล้วก็โดนเพื่อนซ้ำไปด้วยนะฮะ ค่อยๆขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาทีนิดทีนิดนะ เห็นไกลๆเป็นเทอร์เทสนะฮะ ยิงยากอยู่ คุณ คุณเก่ง เหมือนกับว่าเป้ามันวิ่งตามช้าอยู่นะ เห็นไหมฮะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเซิร์ฟเรา ping มันเยอะนิดหนึ่งนะครับ เป้ามันวิ่งตามไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ เป้าเซิร์ฟเวอร์ นัดเมื่อกี้ก็เลยไม่โดน แล้วก็ยิงเทอร์เทสไปไม่ไม่แน่ใจว่าเข้าหรือเปล่า เพราะว่า หายไปก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนก็เสริมขึ้นมาครับ ดันขึ้นมาเลยครับลายศูนย์นี่ ดันขึ้นมาเพียบโอ้เพื่อนโดนเก็บครับ ซัดด้วยลูกฮีทเข้าไปครับเทอร์เทอร์ หนึ่งนัดครับสามร้อยสามสิบแปด เลี้ยวผ่านครับ โอ้โห snipe นัดนี้จริงๆ ควรจะได้ไปแล้วนะก็อย่างที่บอกนะบางทีเนี่ย สิ่งที่เราเห็นกับเซิร์ฟเวอร์เห็นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะไม่งั้นนี่ได้ kill ไปแล้วสอง kill นะ คือถ้าเป็นเซิร์ฟที่แบบว่าใกล้ๆเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงเนี่ยอยู่ใกล้ๆฮ่องกงเนี่ย ping น้อยๆเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะค่อนข้างค่อนข้างจะได้เปรียบ อย่างเซิร์ฟของเราเนี่ยอย่างรู้กันเนี่ยมันต้องแบบ นิดนึงอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมผมรู้สึกว่าลูกกระสุนมันวิ่งถึงช้าด้วยนะครับก็จะเล่นลำบากนิดนึงนะเป็นเป็นบางช่วงเวลาด้วยแหละนะครับเป็นบางช่วงเวลาด้วยเมื่อกี้ซัด ที วี พี ห้าสิบทับห้าหนึ่งไปนะครับสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ ย้ายจุดครับคุณคุณเก่งย้ายจุดครับมา ตรงกลางฮะ หาจุดใหม่ยิงครับ เทอร์เทิร์สครับเพื่อนเห็นครับแต่ว่าเข้าไปแล้วไม่ทันครับ ตอนนี้ตึงๆครับเพราะว่ามีคน def อยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่ทางตรงที่คุณเก่งมองอยู่นะฮะ คุณเก่งก็พยายามจะ snipe ตรงนี้นะ ว่าพอจะยิงใครได้บ้างแต่ว่าไม่ได้เลยนะอยู่หลังบ้านหมดเลยนะครับ ย้ายขึ้นมาครับมองเก้าศูนย์เจ็ดครับตรงนี้มีสองคันครับแล้วก็หนึ่งนัดครับโอ้ได้แค่ track ครับ ได้แค่ track ครับ ต้องใช้ลูกฮีทเจาะหน้าอย่างเงี้ยครับสามร้อยห้าสิบสี่ครับ แล้วก็อีกนัดหนึ่งครับแม่เต็มหัวครับสามร้อยหกสิบสี่ครับ อย่างนี้เก็บ damage ได้สบายครับถ้าอ้าวตรงนี้ครับ ที วี พี ครับเห็นออกมาครับหนึ่งนัดเข้าไปสี่ร้อยแปดครับ รู้สึกว่า track เขาขาดด้วยนะครับอย่างนี้ต้องซ้ำให้เรียบร้อยครับอย่างนี้โดนแน่นอนนะ โดนแน่ๆครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นลูก เอ พี แล้วนะครับซัดเข้าไปที่เดิมครับโดนอยู่แล้วฮะแต่ว่าเดี๋ยวมาดู damage อีกทีตอนตอนจบเกมนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายิงไปเท่าไหร่นะครับ เก้าศูนย์เจ็ด ครับตรงนี้มีอยู่จาก last spot นะมีอยู่สองคันนะครับ คุณเก่งอ้อมครับเหมือนจะไปหาครับ เหมือนจะไปหาจริงๆแล้วก็ไปจริงๆครับ มีเก้าศูนย์เจ็ดอยู่สองคันนะ คุณเก่งพยายามจะมาเล่นตรงกลางนะแล้วก็คอร์สเข้าไปยิงตรงกลางข้างในตรงนี้นะครับ โผล่ออกมาครับแล้วก็ ลีโอพาร์ด พี ที เอ ครับโดนเข้าไปสามร้อยห้าสิบสี่ครับแต่แต่ไฟติดนะฮะ ไฟติดนะครับต้องถอยนิดนึงครับต้องระวังนิดนึงตรงนี้ไม่มีที่กำบังนะมีแต่เนินเตี้ยๆนะครับ คุณเก่งย้ายอีกทีนะครับพยายามจะบุกเข้าไปนะครับ ก็เสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าทางขวาโล่งเลยนะครับทางขวาโล่งเลย เหมือนกับว่าเขาจะเผลอๆนะสำหรับเก้าศูนย์เจ็ดครับล็อกเป้าแล้วซัดเข้าไปเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งคิวครับเหลืออีกคันหนึ่งครับ อ่าโอ้ก็เสียเลือดอยู่นะแต่ว่าจะไม่เสียเลือดแลกกันไปครับคนละนัดครับอ่ะหมัดต่อหมัดครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บเก้าศูนย์เจ็ดไปอีกคันหนึ่งเป็นสี่คิวครับตรงนี้เรียบร้อยครับมาด้วยกันด้วยนะเก้าศูนย์เจ็ด สองคันนี้ โดนคุณเก่งเก็บไปเรียบครับสองคันเลย ตอนนี้สกอร์เจ็ดต่อเก้านะ เออ ก็ ต้องต้องต้องช่วยกันแบกนิดนึงนะ ตรงนี้มีสองคันครับมีเทอร์เทสกับ ที วี พี นะอ้าวเทอร์เทสเห็นแล้วครับด้านข้างครับสามร้อยห้าสิบหกครับ แบบนี้โอเคฮะแล้วเขาหันหน้ามาแล้วครับอีกนัดหนึ่งได้แค่ track ครับ แต่โหลดเร็วอยู่ครับเทอร์เทสยังไม่เห็นเรานะครับบลายครับตรงนี้ครับโดนครับแต่เข้าหรือเปล่าอีกเรื่องนะ อีกสักทีแหมเขาหาที่กำบังเหมือนกันนะครับ กำลังจะโผล่ครับแล้วก็โผล่มาแล้วฮะหนึ่งนัดเข้าไป ยังไม่เข้าครับ อ่า snap หลอกครับแล้วก็ออกมา แม่ยิงยากจริงๆนะฮะเห็นหัวครับโอ้ไม่ได้ครับแล้ว ที วี พี อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ที วี พี อยู่ด้านหลังไกลๆนะมองไม่เห็นนะครับ นั่นแหละฮะจากในพุ่มแน่ๆครับ ตรงนี้เห็นหัวเทอร์ทัสหรือเปล่าไม่เห็นนะลูกฮีทเหลือลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ย้ายจุดมาตรงนี้ครับพยายามจะยิงหัวครับแล้วก็ เน้นครับโอ้โหนัดนี้นี่เน้นจริงๆนะเน้นจริงจังมากนะ ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นลูกสุดท้ายสำหรับลูกฮีทแล้วนะ ต้องเน้นหน่อยนะได้มาเป็นห้าคิวแล้วตอนนี้ damage ขึ้นไป หกพัน ครับแล้วก็สกอร์ตามขึ้นมาเป็นแปดต่อเก้าแล้วครับ ช่วยทีมขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ในเมืองนี้ยังอยู่อีกเยอะเอ้าไลโน่เดินไปไหนครับทีมของเราไลโน่อ๋อกำลังเดินเข้ามาช่วยในเมืองนะครับ โอเคอยู่ครับในเมือง มีคนมาช่วยอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีคนช่วยตรงนี้ คุณเก่งนี้ทั้งโดนทั้งในเมืองทั้งตรงนี้ด้วยนะครับ ทางนู้นตั้งรับเต็มที่ครับทั้งทั้งที่ เขานำอยู่นะแต่ว่านำอยู่แบบสูสีอยู่นะครับแปดต่อเก้านะไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ คุณเก่งพยายามจะ ปลายเข้าไปนะครับตามพุ่มนะ แล้วก็ออกมาชะโงกมองทางซ้ายอีกนิดนึงเผื่อใครวิ่งกลับมานะครับ ตึงๆนิดนึงครับตอนนี้ครับ ทางเราก็ไม่ค่อยกล้าบุกสักเท่าไหร่นะเพราะว่าในเมืองนี้มีทั้ง อี สาม นะฮะมีทั้ง Conqueror อยู่นะครับไม่รู้ว่าเลือดเขาเหลือเท่าไหร่ด้วย จอนก็พยายามจะสแปมมาตรงนี้นะแต่ว่าคุณเก่งย้ายมาแล้วนะยังไม่มีใครเห็นนะสโกด้า ที ยี่สิบห้า ของทีมเรานี้ก็เหลือเลือดอยู่แค่สามร้อย สี่ร้อยนะครับเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับโดนเข้าไปก็น่าจะเรียบร้อยอ่าแต่ว่าเพื่อนเราเห็นแล้วครับแล้วก็ตรงนี้ครับ เต็มเต็มหัวครับหนึ่งนัดเข้าไปแล้วเพื่อนเก็บไปครับได้มาอีกนัดหนึ่งครับ สกอร์ตอนนี้ก็ดูดีครับเอาไฟไม่ติดด้วยนะฮะไฟไม่ติดด้วยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะวิ่งออกไปนี่ถ้ามีคนอยู่นี่เขาเห็นแน่นอนครับแล้วก็อาจจะล่วงได้เลย ค่อนข้างอันตรายนะ แต่คุณเกอ่ะเจอจริงๆครับ เอส ที บี ครับ สแนปไปไม่โดนครับโอ้โหถอยรูด <laughs> ถอยทับไม่ทันแหมจังหวะมันพอดีมากนะพอดีมากๆนะครับอ่ะเล็งหัวครับ เล็งหัวก็เด้งครับ แข่งกันทั้งคู่อ๋อ อี สาม จะตายอยู่แล้วนะฮะแล้วไลโน่เราวิ่งไปถึงเห็นจอนสองคันครับ โอ้แจ๋วเลยนะไลโน่วิ่งมาถึงปุ๊บเปิดได้จอนสองคันด้วยนะครับแต่ตรงนี้ครับคอนเคอร์เลอร์วิ่งเข้ามาพยายามจะเก็บ อี ห้าสิบ ครับ คุณเก่งเข้ามาช่วยครับ เข้ามาช่วยครับทันไหมเอ่ย เอาหัวดีไหมครับ snipe นัดนี้นะฮะ เหมือนเป้าจะยังไม่ถึงแต่ได้พอดีนะเป็นหก kill นะ save เพื่อนได้ทันพอดีนะครับ โอ้ สุดยอดครับตรงนี้มี อี สาม อยู่นะครับ อี สาม กับ Leopard พี ที เอ นะฮะ Leopard พี ที เอ นะครับ ออกมาแล้วอ่ะไปนู่นแล้วครับ อี สาม ครับโอ้โหนัดนี้คืออะไรครับ บทจะ snap โดนนี่แบบ ไม่น่าเชื่อนะโดนได้ยังไงครับ แม่กลายเป็นเจ็ด kill ครับแล้วตรงนี้ครับจอห์นครับ เอฟ วี สามแปดศูนย์ห้า ครับเรียบร้อยครับนิ่มๆไปครับแปด kill ไปครับ Ready Water แน่นอนฮะและขั้นสุดท้ายครับ เอส ที บี หนึ่ง นัดนี้น่าจะแลกกันไปเลยนะแต่ว่ายังมีโอกาสครับบลายเข้าไปครับเรียบร้อยครับเก้า kill ชิวๆครับสำหรับคุณเก่งรีเทอร์เนอร์นะเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ ก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับคุณเก่งนะครับก็ชื่อในเกมก็ชื่อว่า The Returner Underscore นะครับคุณเก่ง Returner นะ M แตกไปนะครับแล้วก็ได้เหรียญ Ready Water นะครับ High Caliber แล้วก็ Top Gun ครับได้เงินมา สองแสนครับประสบการณ์ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง พันธบัตรอีกเจ็ดใบกับรายชื่อที่ยิงไปยาวเหยียดนะฮะคนนี้สายโหดอยู่แล้วนะครับใครว่างๆก็เข้าไปชมแก live stream ได้นะแก live stream แทบทุกวันนะครับในในใน Facebook นะครับก็เป็น ซี ซี ท่านหนึ่งที่ live stream อยู่นะครับ ยิงไปทั้งหมด แปดพันสองร้อยหก นะครับ เก้า kill แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด นะครับ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ยิงไป สี่สิบห้า นัดเข้าเป้า สามสิบห้า เจาะเกราะ ยี่สิบเจ็ด damage รวม แปดพันสองร้อย นะ แล้วก็มี assist อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ มีบล็อกด้วยนะ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ บัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม หมื่นสามพัน ค่ากระสุนหมื่นเอ่อล้าน แสนสองนะแสนสองแล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่นนะเหลือเงินมาใช้ สี่หมื่นนะครับเหลือเงินมาใช้ สี่หมื่นสามพัน เป็น tier สิบนะเออค่ากระสุนก็หักเยอะนะเพราะว่าใช้ลูก heat จนหมดแต่ว่าก็ทำคะแนนได้ขนาดนี้นะก็ยังเหลือเงินมาใช้แบบสบายๆนะครับก็เป็นเกมที่มันดีอีกเกมหนึ่งเลยสำหรับคุณเก่งรีเทนเนอร์นะแล้วก็กับ STB-1 คันนี้นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างจะ โอ พี คันหนึ่งเลยทีเดียวนะก็ขอบคุณคุณคุณเก่งด้วยนะสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ที่ทำให้เราได้ชมกันนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ